สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายยามมื้อแลงเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวรอบดึกพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ อืม กินไปก็จมไป ก็ยังวะ เซ็งหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มามากินเท่าที่มีมีเท่าที่กินค่ะอยู่ในช่วงวิกฤตจังซี่เนาะค่ะเนาะมีอหย่างก็กินอันนั้นละจ้าพี่น้องมาไข่ดาวไข่ดาว เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ไข่ดาวสองหน่วย อ๋อยายภาดา คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะ อยู่ในช่วงนี้ไผกระตุนอาหารเนาะค่ะเนาะ อ่าเยอรมันรายงานเนาะอัปเดต กินไปเว้าไปเนาะค่ะเนาะอัปเดต ข่าวสารทางเยอรมันเนาะค่ะนับตั้งแต่มื้ออื่นไปเขาจะกักบริเวณเนาะค่ะเนาะ บ่คนออกไปไสค่ะ ให้อยู่แต่ในบ้าน กลับไปซื้อ ไปซื้อกับข้าว ไปซื้อกับข้าวกะ อ่า อันไปเที่ยวก็บ่ได้เนาะค่ะอันหลีกเลี่ยงอัน อันชุมชนแม่ค่ะ หม้องใดมีคนหลายๆก็หลีกเลี่ยงบ่ให้ไปบ่ให้ไปจับกลุ่มกันเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นบอกมาเว้ามาเนาะ อืม เสียหายไปหมดทั่วโลกเลยค่ะพี่น้อง อืม ลูกค้ายายภาดากะ โทรเลื่อน อันโทรยกเลิกไหมค่ะแคนเซิลหมดเลยลูกค้าก็ดีคือกันละยายภาดาก็ย้านคือกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ save เจ้าของเป็นหมอนวดก็แฮ่ง อ่า สัมผัสกับโตลูกค้าเนาะจ้ะเนาะอันตรายจ้ะ อืม นะ ยายภาดาก็บ่มีแนวกินหรอกค่ะพี่น้องมีไข่ดาวสองไง ก็เลยทอดกินนี่ล่ะจ้ะ กินเท่าที่มีมีเท่าที่กินเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ ภาดาเมียฝรั่งโลโซเนาะค่ะเนาะ โลโซอีหลีล่ะค่ะผัวฝรั่งขี้นก อืม อืม ค่ะขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องมากมายทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเบิ่งมาเบิ่งคลิปเนาะให้กำลังแรงใจทางคลิปหรือว่าไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็มาให้กำลังใจล้นหลามค่ะ จนจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ เหลืออยู่ร้อยแปดสิบ กว่าชั่วโมงนี่แหละจ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่ให้กำลังใจยายภาดาเมียฝรั่งโลโซเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ยายภาดากะ สิพักการไลฟ์ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยังอีกร้อยกว่าก็สิ เอาใส่ลงทำคลิปลงเอาละจ้า ก็พอดีสับผ่านชั่วโมงก็สิผ่านพอดีเนาะจ้ะเนาะ กลับเมืองไทยเดือนพฤษภาก็จักสิได้กลับบ่ได้กลับพี่น้องเอ้ย เป็นเหตุการณ์จังซี่ เซ็งหลาย อืม เป็นคนไทยกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์จ้ะ อืม กับพี่น้องทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ ขอให้แคล้วคลาด จาก โรคภัย ที่มันกำลังคุกคามเนาะค่ะเนาะ ขอให้แคล้วคลาดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะ อืมค่ะ อืม มีเท่าที่กินกินเท่าที่มีแหละพี่น้อง เนาะค่ะเนาะเขาก็น้ำปลาจ้ะ กักบริเวณเหรอค่ะมาเอิญเนี่ยเริ่มจะมาเอิญสำเร็จเป็นว่า ข่าวเนาะค่ะเนาะ ให้ไปซื้อแต่กับข้าวแล้วก็ทำงานกับโรงพยาบาลแค่นั้นจ้ะ บ่ให้ไป สังสรรค์ ปาร์ตี้สังสรรค์ ห้ามเลยจ้ะ บ่ให้ไปในที่ที่ว่าเนาะคนหลายๆเนาะจ้ะ ต่างคนต่างเซฟเจ้าของพี่น้อง ก็หวังว่ากับหวังกับ ภาวนาเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจาก โรคนี้เนาะค่ะเนาะ อืม อืมเกลี้ยงค่ะพี่น้อง อืม ขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ทั่วโลกละจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ กับภาดาเมียฝรั่งโลโซ ฝากกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งกิ้งๆเนี่ยเด้อค่ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายภาดาเฮ็ดลงไปเนาะค่ะเนาะ กับ ท้ายนี่ยายภาดากะ ขอภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ ปกปักรักษาพี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ว่าทั้งเมืองไทย อ่ายุโรปหรือว่าทางอเมริกาเนาะค่ะเนาะเบลเยียมทุกๆประเทศอะค่ะทั่วโลกเนาะค่ะเนาะให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด โคโรนาสิบเก้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ